เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์โหดเหี้ยมในพื้นที่จังหวัดตรังนะคะตอนนี้ทางตำรวจกำลังเร่งไล่ล่ามือปืนอยู่ค่ะคือมือปืนรายนี้เนี่ยบุกเข้าไปในบ้านแล้วไปจ่อยิงสามีกับภรรยาเสียชีวิตทั้งคู่นะคะปรากฏว่าในบ้านเนี่ยเจ้าหน้าที่พบยาเสพติดอุปกรณ์เกลื่อนพื้นเลยแล้วตรวจสอบประวัติย้อนไปผู้เสียชีวิตเนี่ยเคยถูกจับคดียาเสพติดด้วยส่วนเรื่องคดีล่าสุดตำรวจกำลังเร่งไล่ล่ามือปืนอยู่นะคะนี่เป็นที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวล้อมรอบด้วยสวนยางพาราค่ะอยู่ที่ตำบลบางกุ้งอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังแล้วในห้องนอนเนี่ยพบร่างของนายสรัญยศสิทธิโชคหรือว่าในหมากอายุ 29 ปีนะคะถูกยิงด้วยอาวุธปืนเข้าที่กลางคิ้วทะลุศีรษะด้านซ้าย1นัดนอนหงายบนที่นอนแล้วใกล้ๆกันพบร่างของนางสาวนาตยาเจกคำหรือว่าเก๋อายุ 28 ปีถูกยิงด้วยอาวุธปืนที่ขมับซ้าย1นัดคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 8-12 ชั่วโมงค่ะจากการตรวจสอบภายในมุ้งห้องนอนไม่พบอาวุธปืนหรือว่าปลอกกระสุนรวมถึงหลักฐานที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะแต่ว่าเจอยาเสพติดรวมถึงอุปกรณ์ตกอยู่เกลื่อนพื้นค่ะ สืบสวนเบื้องต้นทราบว่านายสรัญยศผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่กินกับภรรยาประมาณปีกว่าๆหลังจากที่สามีเก่าของฝ่ายหญิงถูกแทงเสียชีวิตนะคะส่วนพฤติการคาดว่าคนร้ายน่าจะรู้จักกับผู้เสียชีวิตค่ะบุกเข้ามาในบ้านเพื่อจะพูดคุยกันหรือว่าอาจจะเคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่างแต่ตกลงกันไม่ได้ก็เลยยิงทั้งคู่เสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไปนะคะสอบถามกับผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งผู้ใหญ่วิเชียรรอดกูลเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้ผู้ตายกับภรรยาไปทำงานขับรถบดกับพ่อเลี้ยงของผู้ตายที่จังหวัดกระบี่เพิ่งจะกลับมาอยู่ที่บ้านหลังนี้เนี่ยประมาณ7วันเท่านั้นเองผู้ใหญ่รู้จักเฉพาะผู้ชายแต่ว่าไม่รู้จักผู้หญิงค่ะแต่ทราบว่าเป็นภรรยาส่วนประวัติผู้ตายไม่ค่อยมีปัญหากับใครถึงขนาดที่จะต้องฆ่าแกล้งกัน ก็ยอมรับบอกว่าผู้ตายมีประวัติเสพยายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมาเป็นระยะเวลากว่า15ปีเคยถูกนำตัวไปบำบัดจากการสอบถามชาวบ้านก็ไม่มีใครได้ยินเสียงปืนนะคะแต่เชื่อว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องความขัดแย้งกันภายในหมู่บ้านค่ะ
ที่เกิดเหตุก็เจอ แม่ของเขา ก็แม่ของเขาบอกว่าเลือดกองเต็มอยู่ในบ้านก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตแล้ว
ประตูบ้านมีการล็อกไหม
ประตูบ้านเปิดครับประตูบ้านเปิด
ก่อน ประตูบ้านเปิดคืนที่ผ่านมาเนี่ยครับมีชาวบ้านใครได้ยินเสียงปืนอะไรไหม
จากการสอบถามไม่มีใครได้ยินแล้วก็ไม่มีใครทราบ
แต่ความขัดแย้งภายในหมู่บ้านเนี่ย
น่าจะไม่มี
น่าไม่มี ในพฤติกรรมของยาเสพติดมีประวัติบ้างไหม
เป็นเสพอย่างเดียวครับ
ด้านพันตำรวจเอกสานิตพลเพชรผู้กำกับการสภ.ห้วยยอดบอกว่าเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการต่อสู้นะคะและจากการตรวจสอบประวัติผู้ตายทั้งสองคนเคยถูกจับคดียาเสพติดโดยในที่เกิดเหตุพบยาเสพติดด้วยแต่ว่ายังไม่มุ่งประเด็นไหนค่ะต้องรอผลการสืบสวนต่อซึ่งตอนนี้ได้นำตัวพยานบางคนไปสอบปากคำแล้วแต่เจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดค่ะ
ค่ะ